สบายดีสวัสดีค่ะีเอฟทุกท่านวันนี้นะว่ากคนอนอ,นออนก็จะไปช้อปปิ้งจ้าไปช้อปปิ้งสายไต่ใหม่จ้าสายใต้ใหม่เซ็นเตอร์จ้าวันนี้ก็จะมาพร้อมกับอ่าเสื้อสีเขียวของสีเขียวโอ้อย่างสีขนาดนี้วันนีแบบน้กัคอแบบไปย่า,นานงกินย่างหันย่างนี้เนี่ยจ้าพอย่างฮูโบเขาว่ามีแผนจะไปสือเส,อสื้อผ้าไปสือพวก ้องถอกลองถ่าวเพราะว่าจะไปจังไปเที่ยวจังวัดนคะรนายกจ้าอยู่น้ําตกสาดิกาเนาะเพราะว่ามีเนาะอ่ามีผู้ใหญ่เพิ่นบอกว่าอยากไปวอออกคารถน้ากันเล้๋ยวไปไปเป็นถั่วนะไปไปหลายๆคนนะทุกคนอ่อนก็นเลยบอกว่าไปไปเนาะแลีวสิ่งสําคัญก็คือหาเสื้อ้าไปก่อนจะอ,อย่างก็อยากไปเที่ยวน้าตกน้าเดี๋ยวออกไปต่างจังวัดจัง ไปจังหวัดนครนายกเอ้อออนบอเคยไปตักเทาน้อ,นนอทุกคนบู๊ว่าซิเป็นบดได้แต่นอกก่อนอื่นเดี๋ยวไปหาสื้อเสื้อผ้าก่นอนทุกคนวะทีดใดเสื้อผ้าถือใจบบเสื้อผ้าต้องทำตังสี่ล้ายอยางนทุกคนไปเดี๋ยวไปกันเลยเนาะก่อนจะไปเราส้มเราฟังกับคขอ,ขอฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe เผื่อเป็นกําลังใจให้ออน,นําเด้ดอจ้ะเผื่อจะบริจาคท,ทุกคลิปของออนนันเองจ้า นี่เลยจ้าฮอตแล้วห้ากันนังท็กสีมาเนาะสองคนเบิดลอยกว่าบาทเนี่ยสายใต้เซ็นเตอร์จ้าเอาแล้วจ้าทุกคนเย้สายใต้เซ็นเตอร์จ้าปะเดี๋ยวไปหาเบิ่งกันเลยวะมีอีกยังหนกินแน่เนาะขอบอก,กเลยว่าคองกินเนี่ยเพียบการช้อปปิ้งกับเพียบเนี่ยเบิ่งโอ้โหเสือผ้าสุดยอดปะปะอย่ายตามอ่อนไปเลยจ้าออะดีเนาะฟังเที่ยวนีน ไปห้ยางก่อนขอว,ว้าว <c oughs> บอกเลยว่าคอเนะี่ยเต็มและร้ายมากๆเลยทุกคนโอ้เก่งๆป้าตรงถแถวมีตัรทูงอ่า จะพาตัวลอยตัวลอยโอ้หนีมาเกือบโอ้ยงามป่ะตัวใดงามอยาเอาแล้วจะเอาตัวใดไม่เอาที่ไหนมาตัวใดเอาเลย นมาเลือกคล้องเลนแบบแบบว่ามันเสียบลงไปผู้ใดอันนั้นก็คือปุ๊บโปร่งยังประมาณนี้นะ้นเป็นเกมนี่ทุกคนออนพอคล้องเลนชินตลอดอะเดม่าลในนอนรอบนี่เอาตัวนี้เนาะไอเอาตัวใดนี่เขาจะได้ตัวนี้นิ้ยของเสียนั้นบ่ดีเนี้นิองเสียนั้นปอดีของเล่นคิโน่คาเมนู นี่มันเจรญตลวสองนั่สองคนเร้องมาหตุ๊กตาขงลนาโของเละโอ้ทุกคนขงเล่นขอรอยของ่าละร้อยลอยเอ๋อเบิ้งงานโทรศัพท์จ้ะของนีออรอยเลค่ะคาโงงานนะของีร่อยเลยค่ะราคาโงงา อเล่นีล่ะยาโอเคนี่เอยเลยค่ะว้าวัวนสห่นีร้อยเลดีว่าทขอ้อยทุกคนอ่อนเมาให้ร้านแล้วจ้าสี่อันเพิ่นแทมอันหนึ่งเนาะนะเพิ่นแทมว้าวแล้วจะถืองไปแต่ไหนเหรอวันนี้ที่อันนั้นทื้งไปเลยบ่เลยจังไหน ปลาหนึ่งชองสามสี่ปลาได้แล้วจ้าเมาสเมาส้จากไฮร้าน้คุณเนาะไปแล้วจ้าทุกคน ล้างจากที่ไปเมาของ,งดินร้างแล้วก็มาล่องเกิบทุกคนล่างทางทางกันเลยแต่ล่องคู่ได้กับบุหรคู่ได้กับบุหรชุดท้ายอ้อนกับบุหรเกิบซ้ำทุกคนทุกคนบอ้โหจากเสียวคู่ได้เนาะอันนี้ล่องเท้ามือซองของแถนะเลาะไปเลาะมาซองหลอกอันนี้ซองคนพวเมียนี่ย่งบุมีตัวถือใจอยู่เลยมันร้ายผลนะบางทีเอาแต่ว่าอ้อนล่องซวงมันเลยแบบสบายดีคือแล้วเอาลูกซวงเข้าไปสบายสบาย บรทึกใจเลยบอกว่าเอาตัวใดยังบรทึกใจีนยเพิ่นมากแต่ถึกใจบ่าอาลอยยังเจ้าตัวใดหลอบเจ้าตัวใดตัด นี่เลยจ้าทุกคนนอนกะไปตลาดแล้วเห็นอืมคล้องหลายคล้องแบบคล้ายหลายขนาดทุกคนบอลชอปปิงคล้องแบบสายตายแบบในอารีย่ยางเทไรกับบบแบบบลอบจากเถื่อนเนาะทุกคนบอกว่ามันร้ายแห้งร้อยหลายคล้องกับม,มีทุกอย่างเนอกาะที่เราต้องมีทุกอย่างที่เราต้องการเนาะบอกว่าจะเป็นเสื้อผ้าพวกส้นเสื้อผ้าแหละก็ส้นคล้องกินกับมีเนาะทุกคน ลายอะไแบบโอ้โหอ่อนว่ะไปจังได้ไดนนี่คล้องมันลายแท้ๆเนาะถ้าว่าเอาบอกกับแบบมันเลือกบ่ถือกันทุกคนมันลายโดเนาะถามว่าเสื้อผ้ากับมีแต่เสื้อผ้าง่ามตัวละลอยกว่าบาทเนาะคันเป็นกางเกงกันว่าตัวดีๆเนี่ยกะซองลอยซ้ำลอยขึ้นไปแต่ส่วนหมากอ่อนบ่ได้อ้าดอกปิดเบิงซื้อๆเนาะที่แรกกับว่าสีเอาแหละทุกคนเสื้อผ้าตัวละลอยอันนี้ก็ตัวละเจ็ดสิบบาทมีเบิ้ลนองคล้องหรอคล้องเหรียญก็มีคล้องเหรียญกะ ร้อยบาทชิ้นละร้อยสื่อซีสื่อซีอ,อันน่แถมอันหนึ่งเนาะซีร้อยแต่ว่าได้หาอันยังประมาณนี้เนาะเพิ่นเหตุโปรโมชัน่นอ่อนกระดตั้งสี่อันดูดูหาร้านกับพอด,ดีหาคนกน็หายหาคนพอด,ดีเนาะนี่เลยจ้าทุกคนนี่แถวฟังนี่กับแบบ หุ่นเนาะเป็นหุ่นยนต์ไห้ถ่ายรูปถ่ายยังมนานั่งถักพ่อนนั่งยังได้ย่างหัดผอย่างหัดผมมีเบิร์ดนอะเสื้อผ้าเมื่อสองเมื่อหนึ่งก็มีแบบการขายเสื้อ้าดนาูนะทุกคนแถวเนี่ยยิงช่วงเดือดเดือนี่คนแห่งร้ายเข้าแห่งลังไรกันมาซื้อนอสวงประมาณสวงเย็ยนวันเสาร์นานอ่อนไปสวงเย็ยนวันเสาร์เพราะว่าอ,อ,อ่อนบอดด้มีโออ่อนกันเลยไปเนาะแต่กะไปเบิง่งดละโอช่วงที่อ่อนไปอ่ะคือ ไปไหว้เองนะทุกคนประมาณหกหกโมงกว่าเองอ่อ,อนยางนะหกโมงกว่าเนี่แหละพอปมามานอ่อนสิกับส่งประมานสองถุงกับสามถุงคนเต็มเลยอ่ะเข้ามาหาสื่อกับเขา้ามาหาช็อปปิง้งช็อปย่างนาะแบบอืหูหมากก็มแต่คนแต่งตัวดูดีดูดีเนาะทุกคนดูดีทุกคนบอกเลยเนาะบางคนก็นมากกับแฟนบางคนก็ามากกับเพื่อนฟูบางคนก็นมาก อ่าเป็นขอบครัวเนาะน,นี่เนาะเะแกไม่ลูกไม่ยังมาเบิงคลองในตลาดมาชอปปิง้งยังประมาณนี้แบบชิวๆอ่ะเนาะทุกคนตลาดตลาดเป็นสิ่งที่แบบทุกคนไฟฟ้าน,นี่เลือกเสื้อผ้ากระเตมเนาะัยรุ่นว่าไวรุ่นหรือบา่อบาอยังเขาัะมาเลือกเตมเบ พากันเลาะเมื่อยเลยรก็มาเบิงว่คของกินมีอยเนอนะทุกคนคือตอนช่วงนี้ยอ่อนจะกลับแล้วแฟนก็บ,บอกว่าชวนกลับชวนกลับอ่อนว่าอุ้ยมาทันทีอ่ะมาสื่อกับเขากับน้ำกินแน่อ่อนว่าแฟนก็ไม่ได้ว่าโอ้ยเปลืองมันแพงนะใจทันยังสีงง 4, คืออ่อนบอกเลยว่าอ่อนบอกแฟนเลยเนาะว่า เวลาเข้าหาเงินเฮ้าหากับมือยเวลาเข้าใส่เฮ้ากับคอใส่แน่นิดแน่น้อยแพงเข้ากับสื่อเธอน,น,นานๆแบบน,น,นานๆที่สื่อกินของแพงนะนะทุกคนอ้อนบอกเลยว่าหาความสุขใส่ตัวเองเนาะของมันชีแพงแต่ว่าของมันแบบมันแสบมีแต่หานดังๆพร้อมน้องเฮากับอ้อนกันเลยบอกแฟนว่ากินบ้บางบมแมนสีว่าประหยัดอยากกินแต่ของทีแบบมันถือมันยังถามว่ามันถามว่ามันแพงบ่มันกะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดามันก็แพงเนาะทุกคนแต่ว่าที่สําคัญก็คือเฮาอ่ะหาควางสุขเ็ตตัวเองห้างแบบเฮ็ดงานอ่อนกาแฟอ่อนบอกเลยอ้อนกาแฟนะ่ะฮาแบบเฮ็ดงานแต่แปดโมงถึงสองถุมขึงวันจันทร์ถึงซุกนะทุกคนคิดเอา้าเหมือนหนึ่งว่ะตำกว่าหาหลอยคนหนึ่งได้ บางขังแฟนก็นได้ล่ลอยคุณเนาะอ้อนกันเลยบอกว่ากินซะบอกเปยั้งดอกนานๆที่แบบเพื่อนก็นจะเป็นคนประหยัดแต่อ้อนกับประหยัดคือการน,นอนทุกคนแต่ว่านานที่เฮาจะออกไปข้างนอกนานๆที่เฮาจะไปเปิดทูเปิดตาไปแบบกินของที่มันแสบกินของที่แบบหานดังๆเังประมาณนี้เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์เท่าเป็นบอทุกคนเทาเป็นจำเป็นต้องแบบว่าอยู่ อยู่แต่ในห้องอยู่แต่ไปกินกับเขาแต่ของตัวเองกินอาหารขังนอกบ้างเนาะทุกคนนี่ก็เป็นกลุ่งดองเนาะที่แบบแฟนอยากเนาะทุกคนอ้อนก็เลยแบบส่วนมากอ่ะกลุ่งอ้อนยังมาเออซื้อมาให้ตั้มอียงมาให้กินเพลินเนาะอ้อนไปแต่อ้อนก็ซื้อเป็นโลเป็นโลโลละลอยหกสิบกระดเต็มพ่อบัานนี้อ้อนก็บอกว่า <c oughs> ย่ำกคยี่สิบบาทชวนกินก็ะบอกกินนะทุกคนชวนกินนี่อ้อนบอกอ้อนอยากลองกินหลานนี่ย่ำยี่สิบบาทแฟนบอกว่าบอๆก็เลยบอได้กินเนาะถ้าอ้อนไปกับโวกเอื่อยพงอ่ะารับรองว่าเด้กเขาไปกินแน่นอนนะแต่กระบอกเป็นหญ้งนอกเท่านะ่อยชวนเอื่อยชวนเอื่อยชวนนองมากนะทุกคนนี่อันนี้อ้อนกะที่จริงอ่ะอ้อนว่ามันจะมีกุ้งดองปูดองแลลวกะเช่หมอนดองเนาะทุกคน อันนี้ไข่อยังไงคะเดี๋ยวมันก็ไปรวยขั้นสิบเลยค่ะนี้เราสุนิแก่สัางได้แลบบ้วค่ะเป็นแบบนี้ไม่มีใช่ไหมปุ๊กล้วยขอันนี้คือกินได้เลยใช่มั้ยคะอันนี้ นี่เลยนะทุกคนอ่อนกะเอาเชาวมอนพอเิ่นบอกว่าอยากกินเชาวมอนดองเนาะอ่อนก็นเลยเอาหายปุ๊กลอยหาซิบถึงมันจะแพงกะกินเธอน,น,นานๆกินของแสบๆเนาะนานๆที่หากำไรหายชีวิตเท่านะนี่เนาะโอ้โหแสบมากบอกเลยว่า แส่บสุดๆเบิ่งหน้าตาอะไรแบบหืมจะมีปูไข่ดองแบบโปแบบเกาหลีอันนี้ก็เป็นหมักเมาหมักคามเนาะข้าคลายหมักเ่ายำละยี่สิบยี่สิบโอ้คนคลายกับเต้มคนกินกับเต็มหืมเห็นแหลวแบบอร่อยขั้นเทพว้าวว้าวเถืยนนาอ่อน,ะออนต้องลองเลยละเนาะเที่อนี้อ่อนไปอะไรแบบบรสะดวกสบายนะาอาจจะแฟนทือคองไลยกับว่าเป็นยังเนาะเข้าใจเ <laughs> ข้าใจเพื่อนนองแต่กับแบบ อันนั้นแน่ฮะนะแบบมายางเคืองแต่ที่จริงอ่ะเอามายางกินก่อนเอาคอยไปอ่าช้อปปิ้งเสื้อผ้าเนาะทุกคนอันนี้ไปยางช้อปปิ้งเสื้เสื้อผ้าก่อนจังว่าจะมากินมันโบเมนเถื่อนนาสิเห็ดไม่เนาะอู้ยอันนี้เขาเห็ดยังทุกคนพุ่ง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 ปัดผลจะมาหลายคนแท้ อ,นนอนนม,ม,มันม่วงขนมอ้ยททอดมันม่วงขนมไข่เต่าอ้อปาาคิวมดวมคนคนทุกคนก้นต่อคิวเต็มเลยอะ่ะอันนี้กุ้งระเบิดถังโอ้ขุ่นขุ่น คือต่อคิวมันม่วงเน้ทุกคนป้ายยังสิทล,ลายขนาดนี้ตีนไปต่ออีกแล้ว อ๋อป่นเห็ดกระเต็มเลยอันนี้ยังกุ้งระเบิดถังปลาคงกินเต็มเลยอ่ะแถวนี้สุดยอดอลีสุดยอดอลี ปูมาอืมเห็ตัวมันใหญ่มันโอ้ทุกคนได้แล้ว ป้าทุกคนบบจักหมากผ่าโบจักแบบหืมคนกระเลิมจะแบบแน่นแล้วนะทุกคนในแต่แต่ละสถานที่เนาะคือคลองติ่มคลองกินนะเพียบเลยทุกอย่างที่เราอยากกินนี่เบิร์จ้าตลาดไส้ไตม่นี่อ่อนขิดบบผิดอดีที่อ่อนมาอยู่นี้เนาะมาอ่าอ,อันนี้ขนมขนมเอยียงนี่แหละอ่อนแค่ขายอ่อนเคยกินอยู่หกลูกยี่สิบบาทนะมีเงินแค่ยี่สิบบาท สามสิบบาทก็พอกินโอ้โ oh, หคนเต็มเลยทุกคนอันนี้ถ่งประมาณสองถุงหรือกับสามถุงนี่แหละคนหลังมาจะใส่นี้ตอนนั้นอ่อ,อนหมาอย่งบวชหินร้ายขนาดน,นี้อืมเขาคือสีแบบอะมากินเนาะแบบช่วงแบบเดือกๆละยิวนะทุกคนคนขายกะขายดีดีแล้วและเนาะทุกคนแบบนี้คนคนขายกบแต่งโตมีแต่ผู้แบบ หนาหักนา่ทุกคนแต่ละคนแต,งต่งโตแม่่ะพอค่ะคนแต,งต่งโตสุภาพเรียบร้อยเบาจาแบบมวนค่ะ,คะนะสี่สิจุดเอาชุดนึงค่ะรวมไหมคะเอารวมค่ะรวมน่ากินมากเลยหืมไส้ทะลักว้าวนี่แล้วทุกคน ได้ทุกคนบักเพาวมะพร้าวปั่นนมสดตาแสบในนอนหลันอันนี้ออนมา <c oughs> มามา,มาตลอดกันมากินตลอดงองกอนนะขาดบุหรี่ได้หรือหลาน,น,านทางเขาเลยจนะ้ะเนาะบอนส่วนของกินไต่ต่างๆกันสิเม่เอามะพร้าวแก้วึ่งค่ะมะพร้าวปั่นใส่นมะอัดใส่ 嗯。<Okay. S 2> okay. ทุกคนใน่ตัวนึงกางเกงปไปจ่ายไหมคะคะมีป้ายบอพร้อมเนาะ,ปะไปไปจ่ายไหมคะจ่าทุกคนงามขนาด,ด,ดาน,นดี้ดีเลยามมานนจ้าทุกคนดีแนบน้ำมะขาวปั่นนมซดจ้าแก็เชลยรมอนด์ดองที่สำคัญ นี่อันนี้มาจากอาอยัางขนมโคกแบบแตกแขนด,ด้วยย,ย,ยังสยางแต่ที่อ่อนเบิร์กอ่ะบารวใส่แบบถถลักขนมโคกขนมโคกใส่ถลักมันมีนขนมบาร์บีคิวขนมโคกแต่ว่ามันจะมีใส่แบบแบบจำม่าเลยแบบเนี่ยเนี่ยเลยทุกคนอืมอร่อยมากแบบร้อย ซอซีอาเนแล้วก็ห้ากอ,กอ,กอกได้ดีแทนมานั่นจ้าว้าวอันนี้กะจะขายร้าน้หญงน้องร้านมหญง,งลายแต่กะซื้อบพกพบกันดอกพื้นเรืองธรรมดาแล้วก่นนีอ้อนกันหน่อพวกเสื้อ้าพวกเกลือพู้ย่งางนะจา้ะทุกคนโอเคเนาอจตะทุกคนลคิปนี้อ้อนกับตองข้อตัวลาไปเพียงเท่านี้เด้อจ้ะขอขอบคุณพีพีเอสซีทีรับชมรับฟังแหลเป็นกำลังใจให้ออนในลายเด้อจ้ะไปแล้วเด้อจ้าสบายดีสวัสดีค่ะ